อีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับก็จะเป็นเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับที่มันน่าดูมากๆในหลายคู่ก็พรีเมียร์ลีกนะครับมี จี๊ดจ๊าดกันอยู่ 5 คู่วันนี้นิวคาสเซิลเอเวอร์ตันบ้างละจะมีโอ้หลายทีมอะแต่ผมจับจ้องคู่ตี 2ว่ะมันเป็นคู่ของเวสต์แฮมเจอกับทางสเปอร์ทั้งเวสต์แฮมทั้งสเปอร์เนี่ยก็ไม่ขี้เหร่เนาะอันดับ 7 อันดับ 5 ใกล้กันมากนะครับเวสต์แฮมเนี่ยตอนนี้คือเกมรุกพอได้ อันโตนิโอกลับมาเนี่ยดูจะกลมกล่อมมากขึ้นนะครับมีมิติในการพักบอลตัวริมเส้นอย่างโบเว่นหรือว่าจะเป็นปาเกต้าตรงกลางหรือจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคูดูสเนี่ยมันก็ดูจะ มีอิสระมากขึ้นเมื่อมีอันโตนิโอไปยืนค้ำเขตโทษให้เนี่ยก็ดูเวสต์แฮมน่าจะมีอะไรแม้ว่าจะเสียไปถึง4ลูกเกมก่อนแต่เป็น2จุดโทษเนาะก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งที่ทำฟาวล์เองพลาดเองก็เป็นบทเรียนไปส่วนวันนี้เวสต์แฮมจะมี1กิมมิคที่มันเร้าใจแน่ๆนะครับในมุมมองผมนะเร้าใจแบบแน่ๆในมุมมองผมคือการโดนโทษแบนของเอสสันอัลวาเรสเพราะว่าพอไม่มีเอสสันอัลวาเรสที่เหมือนเป็นเดแคนไรซ์คนเก่านะครับก็ แดนกลางเนี่ยต้องฝากความหวังไว้กับซูเชกแบกคนเดียวเลยแม้จะมีเจมส์พราวส์ที่เดิมทีเขาเล่นตำแหน่งเป็นหมายเลข8อยู่แล้วเนี่ยแต่พอตอนพักหลังตอนลงให้เวสต์แฮมเนี่ยเขาไปเล่นริมเส้นนะครับเพราะว่ามีอัลวาเรสคู่ซูเชกอยู่ก็ต้องดูว่าวอร์ดพราวส์มายึดตำแหน่งนี้จะทำได้ดีขนาดไหนแต่ผมว่าการขาดเอสสันอัลวาเรสไปน่าจะส่งผลต่อแดนกลางและยิ่งเจอสเปอร์ที่ เคลื่อนที่เร็วมากจากพื้นที่ตรงกลางเข้าสู่แดน3เนี่ยสเปอร์เข้าทำเร็วมากมีตัวบนที่จี๊ดเยอะจอห์นสันซนเฮงมินมีริชาริซอน คือแบบตัวบนมันจี๊ดหมดเลยอะครับอันตรายมากแถมมีเจมส์ แมดิสันอีกก็ต้องดูว่า2คนนี้ทั้งซูเชกทั้งวอร์ดพราวส์เนี่ยจะเอาอยู่ไหมกับการคุม ไม่ให้บอลเข้าไปแดน3หรือว่าเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับ อีกกิมมิคที่ผมว่าของฝั่งสเปอร์น่าดูมากผมยังเชื่อมั่นในซนเฮงมินมากๆว่าเขาจะยังคงเป็นประกายและก็ช่วยทีมได้ในยามที่ทีมกำลังย่ำแย่เหมือนเกมเจอลูตันน่ะก็เกมนี้ซนจะเป็นฮีโร่มากๆมั่นใจแบบนั้นแล้วก็ซนเองสถิติดีนะครับในการเล่นกับทีมลอนดอนน่ะมักจะยิงได้ก็เชื่อว่าเกมนี้น่าจับจ้องไปที่ซนเฮงมินนะครับอ่ะเป็นความเข้าใจคร่าวๆวันนี้นะครับจริงๆมันมีเตะเยอะมากนะครับมี ของวันอังคารเนี่ยวันนี้มีเตะเยอะจริงๆก็มีโปรแกรมเตะซ้อนกัน2คู่2เวลาก็คือเตะ 1:30 กับ 1:45 คู่ที่ผมว่าน่าดูอีกคู่หนึ่งเป็นเกมที่อาจจะดูน้อยๆหน่อยก็คือ บอร์นมัธเจอคริสตัลพาเลซครับทำเป็นเล่นไปบอร์นมัธกับพาเลซไม่ได้อยู่ห่างจากโซนตกชั้นเยอะนะครับแล้วก็ฟอร์มดู drop ไปมากๆพักหลังซะด้วยพาเลซเองครับพอเปลี่ยนโค้ชมาเป็นโอลิเวอร์กลาสเนอร์ ก็ไม่รู้ว่ากลาสเนอร์แก วางแผนยังไงเพราะว่านักเตะเป็นแกนหลักจากชุดเดิมหมดเลยนะครับแทบจะกระดิกใหม่ไม่ได้แต่รูปแบบการเข้าทำก็ถือว่ายังมีปรับไปบ้างนะครับต้องดูเลยว่าถ้าเกิดกลาสเนอร์อยู่ยาวปีหน้าจะล้างไพ่จะเกลี่ยไพ่กันแบบไหนนักเตะพวกสัญชาติแอฟริกันหรือว่าพวกตัวที่เป็นลูกครึ่งอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นพวกที่แบบว่าสัญชาติอังกฤษแต่ ดูแววตาไม่น่าใช่เนี่ยอาจ จะถูกเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วก็ยิ่งตัวเก่งๆเอเซ่อาจจะโดนซื้อไป โอลิเซ่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูกลาสเนอร์ปีหน้าผมว่าเกมนี้ก็เลยน่าดูส่วนบอร์นมัธนะครับตอนนี้ตัวบนโซลันกี้ก็ยังคงยิงได้อยู่นะครับมีเซเมนโย แล้วก็ มีอ่ะคือผมว่าเกมนี้มันน่าดูเพราะว่าต่างคนต่าง มีการเข้าทำที่อาจจะไม่ได้เฉียบคมมากนะครับแต่ก็โป้งเดียวจอดได้ทั้งคู่เลยก็เลยน่าสนใจในมุมมองผมนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้ส่วนคู่นิวคาสเซิลเอเวอร์ตันครับจับจ้องที่เอเวอร์ตันได้ว่าพอไม่มีคาเวิร์ดลูวินเนี่ยเป็นเบโต้เป็น ดูกูเร่เนี่ยจะทำผลงานได้ขนาดไหนหรือว่าแดนกลางไม่มีแฮนดิสันเนี่ยจะเป็น โอนาน่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไหมเจมส์การ์เนอร์แกเป็นตัวหลักไปแล้วจากเป็นแค่เด็กดาวรุ่งเนาะตอนนี้เป็นแกนหลักที่ขาดไม่ได้แล้วก็จะทำได้ดีขนาดไหนผมมองฝั่ง ทีมเยือนทอฟฟี่สีน้ำเงินมากกว่านะครับอ่ะประมาณนี้คลิปวันนี้ครับก็จัดไป2คลิปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันพุธนะครับบอลไทยคู่บิ๊กแมตช์ เดี๋ยวมาดูกันแล้วก็มีเกมบอลอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์ ด้วยซิตี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาต่อในคลิปหน้าครับ